แมงทับพลู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะพา เอฟ ซี มาชมอ่าดอกไม้อยู่ที่ข้างบ้านลุงนะฮะโดยพี่ไทยบ้านนอกนะครับเอามาจัดเรียงนะครับจากอ่านะครับเนาะ อ่าจากอันนั้นต่างๆนะฮะเนาะเราไปชมกันเลยฮะดอกไม้นานาพันธุ์นะครับเนาะไปกันชมไปเลยครับผม พา เอฟ ซี ไปชมกันนะฮะเนาะว่ามีอะไรบ้างนะฮะสวยเยอะแยะนะหลายดอกหลาย อ่า นานาพันธุ์นะฮะเริ่มจากแถวหน้านะครับต้นหัวท้ายนะฮะไม่รู้ว่าต้นอะไรกันมั่งฮะนี่นะ เอฟ ซี ต้นไม้นี่นะฮะเนาะ อ่านี่ครับ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี รู้เปล่าว่าต้นอะไรนะฮะเนาะเนี่ย นี่นะครับผม อันนี้นะฮะ อ่าเหลืองๆเนี่ยฮะผมไม่รู้นะฮะอันนี้เฟื่องฟ้าใช่ไหม เอฟ ซี ต้นเข็มใช่ไหม นี่นะฮะเนาะอ่า ผมจะให้เห็น เอฟ ซี ได้เห็นเต็มๆเลยนะฮะเนาะ อืม นี่นะครับต้นนี้นะฮะ นี่นะครับผม อันนี้ข้างกำแพงนะฮะเนาะบ้านของบ้านลุงนะฮะ นี่ สูงอยู่นะฮะเนาะ สวยมากนะครับ เอฟ ซี อ่าเป็นไงบ้างฮะ วันนี้จะพา เอฟ ซี มาดูธรรมชาตินะต้นไม้นะฮะเนาะ อ่า นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะอิ่มอิ่มเอิบกับอ่า อ่าดอกไม้ไหมเนาะนะครับผมสวยนะฮะ อ่านี่นะครับ ดอกไม้นะครับนะ จะให้ดูไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี อ่า ไม่รู้ว่า เอฟ ซี รู้หรือเปล่าต้นอะไรฮะดอกอะไรนะฮะเนาะ อืม อืม นี่นะครับผมอ่า อืม นี่นะฮะเนาะ ถ้า เอฟ ซี รู้นะครับเม้นมาบอกใต้คอมล่างคอมอ่าคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะฮะเนาะ อืม เราจะมีมดแดงด้วยนะฮะมาตอมเกสรดอกไม้นะครับผม นี่นะครับ อืม สวยๆนะฮะ เอฟ ซี อ่า นี่นะฮะเนาะ นี่นะเป็นไงบ้างนะผมจะค่อยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะฮะว่าสวยขนาดไหนนะฮะเนาะ อืม นะครับ ไปช้าๆนะ เอฟ ซี เพื่อจะได้เห็นความงามของดอกไม้นะฮะความสวยความงาม อืม นี่นะฮะเนาะ อืม นี่นะครับผม ที่กำแพงติดกำแพงบ้านลุงนะฮะเนาะ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ เป็นแถวยาวเลยนะ เอฟ ซี อืม นี่ดอกอะไรรู้ไหม อืม นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผม สวยบ้างไหมเนาะนะฮะเนาะ จะมีตายบ้างนะไม่ค่อยได้นะ นี่คืออะไร นี่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี รู้ไหมคืออะไรนะฮะในเก้าอี้หรือเปล่า อ๋อ นะฮะเนาะ มาดูกันต่อนะฮะเนาะ อืม นี่นะครับผมเนาะ รอบๆนะฮะ สีสวยงามนะฮะเนาะ อ่า นะครับ แถวหนึ่งนะฮะ เป็นแถวสวยงาม อืม อืม นี่นะครับผม สวยมากนะฮะ นี่ข้างหน้าเป็นไง เป็นไงนะครับผม อยากให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะฮะเนาะ อ่า นะครับ อืม นี่นะฮะเนาะ อ่า นี่นะครับดอกไม้นะฮะ เช้านี้สายๆกำลังเที่ยงนะฮะ เอฟ ซี อ่า นี่นะครับผม นี่นะฮะเนาะนี่ผมบอกว่านี่นะนี่นะอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูนะฮะ เต็มจุใจนะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่าดอกไม้ล้วนๆนะฮะเนาะ ดูแล้วสบายหูสบายตานะฮะเนาะ อืม อันนี้มะอกนะฮะเขาเรียกว่ามะอกนะต้นมะอกนะฮะ รวมอยู่ด้วยนะฮะเนาะ อืม อืมครับผม อืม นี่นะครับสี นี่นะฮะเนาะ พอมาถึงนี่จะมีต้นมะเขือเทศอยู่ด้วยนะฮะเนาะแต่ยังไม่สุกนะ เอฟ ซี จะมีลูกด้วยอยู่ด้วยนะฮะเนาะนี่อะไรนะนี่เปิดให้เลยนะมีลูกอยู่ด้วยนะฮะเนาะ อ่า นี่ ธรรมชาตินะ เอฟ ซี มาร้อนนิดนึงนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับผม อืม อืมครับ อืมนะฮะ จะมีที่ร่มนะครับ ที่ร่มนิดนึงอันนี้แดดนะฮะล้วนๆนะ เอฟ ซี อ่า นี่นะฮะ เอฟ ซี เนาะ ไม่เป็นไรครับ ตากแดดนิดนึงได้นะฮะเนาะ อ่า นี่นะฮะผมนี่ ต้นอันนี้ต้นเข็มนะใช่ไหมอันนี้มันไข่มุกนะฮะ อันนี้ต้นอ่านั่นนะฮะเนาะตรงนี้คือข้างกำแพงบ้านลุงนะฮะเนาะ อ่า นะฮะเนาะอืมสวยงามนะครับผม อืมนะครับ อืม นี่นะฮะเนาะ ก็หมดแล้วนะฮะถึงนี่นะครับ เอฟ ซี ถึงนี่เองนะฮะเนาะ ผมก็จะเข้าร่มนิดนึงแล้วให้ สุดสุดใจนะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี อ่า เป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่นะครับ อ่านะครับไปดูด้านนู้นดีกว่านะ เอฟ ซี สวยนะฮะแล้วก็จะ ตรงท้ายด้วยนะครับหัวแล้วก็ท้ายนะ เอฟ ซี อืมตรง หัวนี่แดดร้อนนะ เอฟ ซี ฮะ อ่า นี่นะฮะเนาะ อืม นี่นะครับผม มาดูตรงท้ายด้วยนะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะ เอฟ ซี เป็นไงบ้างเนาะ วันคลิปนี้เป็นความจุใจของอ่า อะไรนะดูดอกไม้ชมดอกไม้นะฮะเนาะ อ่านานาพันธุ์นะที่ ข้างบ้านลุงพลนะตรงกำแพงนะฮะเนาะ ติดกำแพงนะครับ นี่อะไร เอฟ ซี รู้จักต้นนี้ไหมฮะนะ นี่นะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ แมงทับภู Channel นะครับสร้างสรรค์โดยแมงทับภู Channel Channel นะเพื่อที่จะอยากให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ดูกันนะฮะขอบคุณมากๆครับผม